นโมิพุตเตเจสารตานตยธรรมมิกาเตจจปสิทธิปสิทธวานารายปารามิสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภี ระคะกาสมุทาผู้ตุงขังข้าจะสารัมภาใจยาปาสิทธิปาวันตูเตจัยยาใจยาทอรณีทอารณีอุธาธีอุธาธีนาทีนาทีใจยาใจยาขะคลละตุลละนิใสนิไรใสเสนนาเม รุราชพนนรดีชัยยชัยคัคำพีประสมพีนาเขนทานาขีปีสัตยพูตากาลีชัยยชัยตุนนิมิตาโรจีชัยยชัยสิงกีสุธาธานามุคาชาชัยยชัยวรุณ นามคาสะตราชัยยะชัยยะจมปะคินาคุลคันทกชัยยะชัยยะกัจจาพลนาตุรงสุกรพุชงสีหาพิยาคาทีปาชัยยะชัยยะวรุณนามคาญาตราชีตาคีตาเสนนาฮารี ปูนาสุทีนอรณีชัยยชัยยสุขาสุขาชีวีชัยยชัยยทอรณีตาเลสัทธาสุชัยยชัยยชัยยทอรณีสันตินสัทธาชัยยชัยยมังกราตรัญญาภาวะเคชัยยชัยยวรุณนายก เคชัยยาชัยารักขาเสสุรภูชัเจชาชัยยาชัยาพรหมมินทักขนาชัยยาชัยาราชาธิราชศาสชัยชัยาชัยาปัตาวิงสัพพังชัยยาชัยาอรหันต์ตา ปัจเจกพุทธสาวังชัยยชัยยะมหสุโรฮาโรหารินเทวาชัยยชัยยพรหมมาสุรักโกชัย